Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่ออลิกซ์นะคะ ก็คืออันนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยของเราเองนะคะ แชร์ไลฟ์สไตล์ต่างๆในชีวิตเป็นประเทศสโลเวเนียด้วย ซึ่งอาจจะแบบไม่ค่อยมีใครเคยมาประเทศนี้สักเท่าไหร่ว่ามันมีอะไรน่าเที่ยวบ้างเนาะก็โอเค วันนี้จะพาทุกคนมาเบิกเนตรนะคะ แล้วก็มันเป็นวันสำคัญด้วยคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนั่นเองค่ะ และทุกคนเขาก็ออกมาเคาน์ดาวน์กันแล้ว ตอนนี้ก็คือตั้งท่าเผาหัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปชุดนี้มีชุดค่ะ อยู่ข้างหลังเตรียมพร้อมแล้วทะดา ไปเคาน์ดาวน์วันนี้ และจะเป็นยังไงนะคะ ให้ทุกคนรอชมได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สิ้นสุดกับการ drink outside เนาะแล้วเราก็กำลังจะ move ไปที่สถานีต่อไปก็คือ Louvre นั่นเอง ซึ่งที่นั่นน่ะลิกซ์เคยไปรอบหนึ่ง แล้วเป็นอะไรที่สวยมากในช่วงซัมเมอร์แต่ตอนนี้มันประมาณ สามถึงสี่ องศา เราก็จะไม่เข้าไปข้างในไอ้ข้างนอกเนาะเราก็จะไปอยู่ข้างในแทนก็คือ indoor นั่นเองนะคะ ตอนนี้อยากจะโชว์บรรยากาศเมืองเอ่อมาริบอร์นิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างดีมากเลยในช่วงหน้าหนาวมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเออดูอบอุ่นเนาะแล้วก็ช่วงคริสหลังคริสต์มาสควันหลงคริสต์มาสเราก็จะเป็นอะไรก็ที่สวยงามในสำหรับ New Year โอเค เดี๋ยวจะให้แฟนโชว์วิวรอบๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คนก็จะมาสั่ง เครื่องดื่มกันนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรกัน จริงๆ ตอนแรกที่นี่เขามีปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าเขาได้ยกเลิกไปเพราะว่าคนลงทะเบียนกันไม่พอ เป็นอะไรที่น่าอายนิดนึง แต่ก็โอเค แบบสงบๆ อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน เป็นอะไรที่ค่อนข้าง private นิดนึง บ้านนี้ก็ดีค่ะ อันนี้เป็น indoor ของ Louvre ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ มีไม้ไผ่ คุณนึกว่าอยู่ร้านซูชิ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมา continue กันต่อว่าเราจะสั่งเครื่องดื่มอะไรกันนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวอลิกซ์พาขึ้นไปดูข้างนอกบรรยากาศของ roof ที่นี่เป็นยังไง ว้าว หนาวมาก หนาวโคตร นี่ค่ะวิว สวยงาม ดีงามมากวิว ก็คือตรงนี้อลิสเคยมารอบนึงที่บอกไปว่าก็คือช่วงซัมเมอร์มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่วันนี้มันหนาวมาก หนาวแบบ ไม่ได้หนาวขนาดนั้น แต่คือมันมาสามสิบองศามันก็หนาวอยู่ ดูชุดคนข้างๆก็คือจัดเต็มมาแล้วนะคะ ก็คือมันหนาว แต่มันก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นเนาะ
ไม่วันนี้ไม่หนาว
มัน
หน้าหนาว
มันก็หนาวนิดนึง <laughs> เพราะว่าใส่ขาสั้นมา ตบด้วยถุงน่องชั้นเดียว อันนี้นะคะ ก็เป็นวิวคร่าวๆ สวยมาก โน้เอาละค่ะทุกคนข่าวร้ายนะคะ ก็คือที่นี่เขาจะปิด ห้าโมงนะคะ ห้าโมงเย็น แล้วตอนนี้มันก็สี่โมงครึ่งแล้วด้วย เราก็เลยคิดว่าแผนต่อไปก็คือจะไปปาร์ตี้กันที่บ้านก็คือ house party นั่นเองนะคะ แต่มันก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เพราะเราไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย ก็เอาเป็นว่าวันนี้อลิสขอจะมาโชว์แค่รอบๆในเมืองมาริโบในประเทศสโลเวเนียก่อนละกันนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราจะมีอีกคลิปหนึ่งจะพาไปทัวร์ที่อะไรอุ้ย Amazing แล้วก็น่ากินแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะอลิสต้องขอลาไปก่อน แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งต้นปีท้ายปีตลอดปีทั้งปีนี้และปีหน้าตลอดไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ